สวัสดีค่ะ คุณนายมีเวียกทั้งหลายคุณนะ นั่นแหละ มาเอารถนะจ๊ะ รอกุญแจอยู่จ้ะ รอนายฝรั่งมีคนมาด้วย ติดมา คนหิว <laughs> คนหิวสองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบห้าก็หิวอยู่ค่ะ
<laughs> จะปีไหนก็หิว
ต้อง
นั่นแหละ อืม นั่นแหละจ้า มาเอารถนะจ้า หลังจากซอหน้าเสร็จ หน้าทำไมมันขึงดำอยู่ในกล้องนะจ๊ะทำไม อย่างนี้อ่ะ
แสงอะ
มันไม่มีแสงหรอหรือยังไง อืม มาเอารถนะคะ อืม นึกว่าสิบ่ได้มาเอาแล้ว ว่าอยู่ต้องได้มาเอานะจม จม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 แดดดี แดดดีนะจ้า หลังจากไปซาวน่ามา นั่นแหละ ก็มาเอารถนะคะ เราเดินออกจากรถไหมหนูร้อนไหมแจ๊ส ร้อนไหม
เก็บขยะก่อน
เก็บขยะรถเยอะเลยแจ๊ส <laughs> เยอะเลย รถนายฝรั่งหกจังสี่แหละสกบกจังสี่แหละนายฝรั่ง นั่นแหละสเปคเลย
ตังค์ด้วย
สเปคไปเบิดเลยจ้า โมก <laughs> โอ้ยนินทา
เจอตังค์ด้วย
ว่า นินทา
เอาปะ
นายฝรั่ง
เจอตังค์ด้วย
เอาไปสิ ทิปทิปคนเก็บขยะ
สี่สิบ สี่สิบเพน
เอาไปเอาไปเสริม เอาไปเติม lucky แก เป็น lucky money นะ เอาไปเติมเงินจะได้ขึ้นเยอะๆ แล้วพานาไปกินอาหาร ญี่ปุ่นตลอดนะคะ
จ้ะ ไปสิอาทิตย์หน้าไป
อืมแล้วพานาไปเลี้ยงนะจ๊ะ ไม่ใช่แต่นาอย่างเดียวน้องๆก็เต็มเลย
ไปเธอะเลี้ยงไหวอยู่แล้ว
เขาว่าเขาเลี้ยงไว
ดูหุ่นซะก่อนกินดี้ตาย
อืม นั่นแหละน่ารัก เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวทายให้เบิ่งว่าขั้นใดเดี๋ยวจ้าบ่ต้องทายนานเนาะ เดี๋ยวสิเบื่อกัน เดี๋ยวสิเบื่อทายนานหลายก็สิเบื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อว่าจ้าว่าขั้นใดเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งเด้อจ้า จ้า มาที่เดิมนะคะ เพื่อนร้านเพื่อนแฟนเด้อจ้าคน คนติดตาม เอา บี เอ็ม คันนี้
ชอบไซส์ขนาดเนี้ยกำลังดี
จ้าดู บี เอ็ม คันนี้
วัยรุ่นเก่าดูนี่
ไม่ใช่ของเรา
ตายนั่นไหมไม่อยู่
เออ บอแมนเด้อจ้าทายให้เบิง <laughs> ทายให้เบิงจือๆโอ้มันยังบ่ไปว่ะหรือว่า สองอาทิตย์ที่แล้วมาเอายังอยู่คือเก่าอยู่
หนูชอบไซส์รถคันเนี้ยกำลังดี
ไหน คันไหน
คันนี้กำลังดีอืม
คันนี้ จะชอบไซส์คันนี้นะคะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่
อันนี้ของใครวะเนี่ย
เขาขาย
เท่าไหร่ ราคาหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบ
โอ้ เอาเงินไปดาวน์บ้านดีกว่า
ปอนด์ พาว เป็นเงินเท่าไหร่แจ๊ส
สี่ล้าน <laughs> มั่ว่เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ใช มั่วๆแล้ว มันแค่หมื่น
อืม
มันไม่ใช่แสน เอ้ย
หมื่นสี่เก้าเก้าศูนย์
ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบก็ล้านแล้ว อืม
คูณ
สี่หมื่น
หกแสนหกหมื่น
หกแสนหกหมื่นนะคะ คันนี้
อันนี้ automatic เนี่ย
อืม คันนี้ automatic บี เอ็ม นะคะ ร้านข้าเจ้าด้วยค่ะ ร้านเพื่อนนายฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ร้านของนายฝรั่งนะคะ รอเอารถอยู่จ้ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ
ล้านสองล้านหนึ่งหมื่นคันเมื่อกี้
ร้านหนึ่งหมื่นรถเต็มคือกันนะจ้านะ อันนี้ข้างนอกเพิ่น ร้านใหญ่มากนะจ้า แจ๊ดไปเบิ่งรถ นี่เป็นรถครอบครัวนะ Family จ้า ในรถ Family
จอแปลก
หืม
คันนี้จอแปลกดิ
เหรอไหน
จอมันขึ้นมาบางนิดเดียว
เออเคลียร์
ออดี้อ่ะ
อ๋อ นึกว่าเคลียร์ไว้วันนี้เหรอ สีขาว
เห็นไหมจอมันโผล่ขึ้นมาเห็นปะ
เออ เขาให้ดู
จอบางนิดเดียว
ออดีนะคะ รถบ้านเขาไม่ค่อยแพงเท่าบ้านเรา บ้านเราจ่ายภาษีและภาษีภาษีภาษีอีก
หกแสนก็ แต่ว่าประกันนะถูกกว่า
หกแสนได้อย่างเงี้ย มันจะ โอ้ย ของเราไม่ใช่เป็นล้านเลยเหรอแจ๊สเนี่ย
ไม่แต่ของเขาประกันแท็ก
บ้านเรา
แพงที่เนี่ยแต่ว่าบ้านเราถูกไง
โอ้ยที่นี่นะอย่าพูดเลยไม่มีไหนถูก
รถ รถแพงเออรถแพงแต่ประกันถูกอันนี้รถถูกแต่ประกันแพง
อืม ไม่มีที่ไหนถูก แม้แต่คุณนายมีเวียกก็ไม่เคยถูกซักทีทำอะไรก็ไม่ถูก <laughs> ไม่ถูกใจใครทั้งนั้น เออเบ้ามวนหัวหัวมวนมวนเด้อจ้า แดดส่องตาเด้อจ้าบ่ได้ไปเก็บหนีเด้อจ้า นั่นแหละนะแว่นตาก็สิหลุดดังเด้อจ้าหลุดจมูกเพิ่นดังโด่งหลายสิแหละ <laughs> เพิ่นน่ะแซวตัวเองเจ็บหน่อยสุดเด้อจ้า <laughs> เพิ่นน่ะเอ้ยเขาสิว่าติ๊งต้องแหล้วเนาะเมียอิหยังเมียฝรั่งอิหยังติ๊งต้องก็สิว่าจั่งซี้ล่ะบ่นี่เด้อจ้าหม้องเดิมที่เคยมาเอาตลอดเวลาเด้อจ้าถ้าถ้ากุญแจก่อนบ่รู้ว่าคันใดมื้อนี้นะจักคันใดนายฝรั่งก็บ่รู้ว่าไปไสแล้ว ต้องรออีกกันเด้อจ้า จ้าคันนี้นะจ๊ะอาจารย์เปิดให้น้าหน่อยเดี๋ยวนะ ให้แจ๊ถ่ายให้ให้แจ๊เปิดให้เอามา จะถ่ายไว้ คันนี้จะเปอร์โยสีน้ำเงินนะคะ เปอร์โจ
มันเปิดอยู่แล้ว
อ่า โอ้ยสภาพข้างใน เป็นจังซี่ละจ้า รถมือสองเดี๋ยวเอาไปล่างเอาเด้อจ้า
มีอันนี้ด้วยน่ารัก
เออไปแจ๊ดไปนั่ง
สตาร์ทเปิดหน้าต่าง
อืม เดี๋ยวก่อน ก่อนนะก่อน
พัดลมมันนะนี่
แจ๊ดอ่ะ จ๊ะจ๋า
โอ้ยประตูมันนั่นนี่นะเนี่ย
แจ๊ด
อะ
จับอืม เดี๋ยวนะเอานี่เข้ากัน จ้าจ้าเดี๋ยว ถนัดไหม โอเค น้ำมันมีไหม โอ้น้ำมันเพียบเลยแจ๊ส เนี่ยไปได้รอบโลก <laughs> นี่นะ นี่นะจ้าคันนี้เอาแจ๊สขึ้นมาค่ะ อืม หนูปิดแล้วใช่ไหม ค่ะคันนี้กับมือนี้เด้อจ้าคันนี้เปอร์โจสีน้ำเงินเดี๋ยวจะขับรถแล้วเด้อจ้าจะได้ปิดคลิปแล้วเด้อจ้า นี่แหละ อืม คือเก่าเลยจ้าไอเซอว่าโทรศัพท์เป็นน้ำเออเอ็ดวิดีโอเป็นน้ำแล้ว มันอันตรายเด้อจ้าจะไปแล้วบ๊ายบายคันนี้ละจ้าเปอร์โยสีน้ำเงินสวัสดีค่ะ